สนับสนุนโดยปตทสานพลังสู่ความยั่งยืน
ช่วงสุขรีวอร์ดวันนี้ฟ้ามีกล่องของขวัญแห่งความสุขมามอบให้กับคุณผู้ชมทุกคนไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนิงในช่วง Happy Reward กับ by ชานิ หลายๆคนก็ work from home กันอยู่ที่บ้านนะคะช่วงนี้ แล้วก็นั่งนานๆเนี่ยอาจจะมีอาการเมื่อยหลังปวดหลัง วันนี้หนิงก็เลยมีท่าบริหารหลังและเอวมานำเสนอกันค่ะ ส่วนจะมีท่าอะไรบ้างนั้นมาติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดกันด้วยท่าง่ายๆเลยนะคะ กับท่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ท่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนี่ยเป็นท่าช่วยสร้างความยืดหยุ่นให้กระดูกสันหลังแนวด้านข้าง และก็ยังปรับดุลยภาพของโครงสร้างร่างกายให้เราด้วยค่ะ วิธีปฏิบัติค่ะ ยืนตรงปลายเท้าห่างกันเล็กน้อย ยกแขนทั้งสองข้างประกบกันเหนือศีรษะค่ะ เอียงตัวจนรู้สึกตึงด้านข้าง เหยียดแขนให้ตึงไว้นะคะ เข่าตึง เอียงตัวให้ได้มากที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้แหละค่ะ สลับกันไปมาข้างละ10วิ ท่าที่2ค่ะ ท่าสะพาน ท่านี้จะช่วยลดอาการปวดหลังได้ดีเลยค่ะ เพราะทำแล้วจะช่วยผ่อนคลายตั้งแต่หลังไปจนถึงกล้ามเนื้อช่วงเอวเลย บอกเลยนะคะว่าใครที่เมื่อยปวดหลังจากการนั่งทำงานเป็นเวลานานๆเนี่ย ท่านี้ได้ผลมากเลยล่ะค่ะ วิธีปฏิบัติค่ะ นอนหงายนะคะ ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น หลังจากนั้นยกเอวและสะโพก พยายามเอามือของเราเนี่ยไปจับที่ส้นเท้าให้ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่ไหวก็ให้วางแขนแนบไว้กับพื้นก็ได้นะคะ ทำประมาณ3ครั้ง ครั้งละ10วินาทีค่ะ ท่าที่3ค่ะ ท่าอูฐหรือท่าคาเมลนั่นเอง เป็นท่าโยคะที่ได้ทุกสัดส่วนจริงๆค่ะท่านี้ ถ้าใครทำได้แบบเป๊ะๆเลยนะคะ จะช่วยยืดกล้ามเนื้อช่วงท้อง ต้นขา น่อง กล้ามเนื้อหลัง แล้วก็สะโพก ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้ลำตัวของเรามีความยืดหยุ่นสูงด้วยนะคะ วิธีปฏิบัติค่ะ เริ่มต้นด้วยท่าคุกเข่า นั่งบนส้นเท้า จะวาดมือจากด้านหน้าทีละข้าง สำหรับผู้ที่เริ่มต้นก็ได้ค่ะ ขณะที่หายใจเข้าให้ยกก้นขึ้นจากส้นเท้า แอ่นหลัง แล้วก็ยืดหน้าท้องไปด้านหน้า ให้เงยศีรษะไปทางด้านหลังให้ได้มากที่สุดค่ะ ค้างอยู่ในท่านั้นจนหายใจออกค่ะ ให้หายใจขณะปฏิบัติค้างท่านี้ไว้นะคะ ท่าที่ 4 ค่ะ ท่านอนหงายบิดตัว ท่านี้ทำได้ง่ายมากค่ะ จะช่วยทำให้กระดูกสันหลังของเรายืดตัวจากการนั่งท่าเดิมๆมาทั้งวัน ใครที่ชอบนั่งเก้าอี้เป็นเวลานานๆ ควรทำมากเลยค่ะ วิธีปฏิบัตินะคะ นอนราบกับพื้นค่ะ งอเข่าไปทางด้านหนึ่ง แล้วก็หันหน้าไปทิศทางตรงกันข้ามกับขา จากนั้นกางแขนออกเป็นแนวเดียวกับหัวไหล่ โดยพยายามกดหัวไหล่ให้ชิดกับพื้นมากที่สุดเลยค่ะ ค้างไว้ 10-15 วินาทีค่ะ อาจจะทำสัก 3 ครั้งนะคะ แล้วเปลี่ยนข้างค่ะ ท่าที่ 5 ค่ะ ท่าวัว โยคะท่าวัวเนี่ยก็เหมือนจะง่ายนะคะ แต่ก็ต้องใช้ความพยายามในการแอ่นหลังกันสักนิดค่ะ ท่าโยคะท่านี้ทำให้กล้ามเนื้อหลังและกระดูกยืดหยุ่นแข็งแรงได้ดีกว่าเดิมค่ะ และยังช่วยคลายความตึงของกระดูกสันหลังให้เราได้ด้วยนะคะ วิธีปฏิบัติค่ะ คุกเข่าค่ะ วางมือสองข้างลงด้านหน้า ความกว้างของมือประมาณหัวไหล่ค่ะ จากนั้นแอ่นหลังจนตึง ยกสะโพกขึ้นเล็กน้อย เงยหน้าขึ้น ถ้าคุณทำถูกต้องนะคะ จะรู้สึกได้ถึงความตึงของกระดูกสันหลังเลยล่ะค่ะ ทำค้างไว้ 10-15 วินาทีค่ะ ประมาณ 3 ครั้งเช่นกันนะคะ ท่าที่ 6 ท่างูค่ะ โยคะท่างูเป็นท่าที่ช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้แบบง่ายๆ นอกจากบรรเทาอาการปวดหลังได้แล้วเนี่ย ก็ยังช่วยบริหารกระดูกสันหลังได้ดีด้วยค่ะ ทำให้โลหิตไหลเวียนเป็นปกติแก้อาการท้องผูก แหมท่านี้นี่คุ้มมากจริงๆเลยนะคะ วิธีปฏิบัติค่ะ เริ่มต้นด้วยท่านอนคว่ำหรือเริ่มจากท่านั่งก็ได้นะคะ เท้าเหยียดตรง มือวางไว้ข้างลำตัวในระดับเดียวกับหัวไหล่ จากนั้นกดเท้า กล้ามเนื้อต้นขาและสะโพกลงกับพื้นค่ะ หายใจเข้าพร้อมกับหันหน้าตรง มือยันพื้นและเหยียดข้อศอก ยกศีรษะ ไหล่ หน้าอก และเอวให้สูงขึ้นเล็กน้อย เงยหน้าไปด้านบนเลยค่ะ ค้างท่านั้นไว้นะคะ 10-15 วินาทีก็ได้ค่ะ สามารถทำซ้ำจนครบ 3 รอบค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับท่าโยคะแก้ปวดหลังที่หนิงนำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าท่านผู้ชมจะนำไปทำกันได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ แล้วกลับมาพบกับหนิงและช่วง Happy Reward by ชานี้กันได้ใหม่ทุกๆวันพุธเวลาบ่าย 2:30 นะคะ แล้วพบกันค่ะ
ช่วงหน้าฟ้ามีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝาก พักกันสักครู่นะคะ